สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .6 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัด 9.6 หน้า 98 99 100 และ 101 นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ เรามาดูในโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยเนาะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า ช่างต้องการทำแผ่นคอนกรีตสำหรับปูทางเดิน ให้มีลักษณะและขนาดดังรูปจำนวน 400 แผ่น จะต้องใช้คอนกรีตกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้คือแผ่นคอนกรีต1แผ่นนะคะ ขยายมาแบบนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาสังเกตแผ่นคอนกรีตของเรามันจะเป็นรูปทรงที่ยังไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มันชัดเจน ให้เราทำการแบ่งนะคะ แบ่งส่วนเป็นส่วน A แล้วก็ส่วน B ค่ะ ส่วน A คือชิ้นใหญ่นี้ แล้วก็ส่วน B คือชิ้นที่เล็กลงนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการแบ่งคอนกรีตเป็นส่วน A และส่วน B แล้วหาปริมาตรดังนี้ หาปริมาตรส่วน A กันก่อนนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ กว้าง ทั้งหมดคือ 28 แต่ว่าความกว้างตรงนี้คือ 14 นะคะ ส่วนนี้เนี่ยคือ 14 เท่านั้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ 14 เหมือนกันนะคะ กว้าง 14 ยาวก็คือความยาวตรงนี้ไปนี่ 30 นะคะ ความสูง 5 เซนติเมตรแบบนี้เท่ากันนะคะ เท่ากันกับอีกส่วนหนึ่ง เรามาหาปริมาตรส่วน A กันก่อน 14 คูณ 30 คูณ 5 ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เอา 5 กับ 14 คูณกันก่อนก็ได้ ได้ 70 นะคะ 70 คูณ 30 7 3 21 แล้วก็ 0 2 ตัว 2,100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรส่วน B ค่ะ กว้าง 14 ยาว 10 สูง 5 14 คูณ 10 คูณ 5 จะได้เป็น เอา 5 กับ 14 คูณกันก่อน ได้ 70 เนาะ 70 คูณกับ 10 คูณกับ 10 ก็เป็น 700 นะคะ 700 จากนั้นค่ะ หาปริมาตรของแผ่นคอนกรีต 1 แผ่นก็คือส่วน A กับส่วน B รวมกันค่ะ 2,100 บวกกับ 700 ก็ได้ 2,800 นะคะ 2,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นทำขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ก็คือการหาปริมาตรของแผ่นคอนกรีต 400 แผ่น 2,800 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมันคือปริมาตรของแผ่นคอนกรีต 1 แผ่น แต่เราต้องการ 400 แผ่น ก็เอา 400 คูณเข้าไปนะคะ 400 คูณกับ 2,800 แบบนี้ 0 มี 4 ตัวเติมไว้ก่อน 1 2 3 4 แล้วก็ 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 4 2 8 บวกตัวทด 3 เป็น 11 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ จะต้องใช้คอนกรีต 1,120,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะตอบเป็นตัวเลขไทย 1,120,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะต่อกันในข้อที่2เลยนะคะข้อที่2มาดูเป็น แท่งปูนนะคะที่มีลักษณะเป็น เหมือนตัวยู สีเหลืองเป็นแท่งปูน โจทย์บอกว่า มานิตนำแท่งปูนที่มีลักษณะ และขนาดดังรูปจำนวน4แท่งมาวางซ้อนกันสำหรับปลูกไม้ประดับ นี่นะคะอันนี้คือรูปใหญ่ๆนี่คือสำหรับ1ชั้นก่อน ถามว่าแท่งปูนนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งก็คิดแต่ละชั้นนะคะแล้วค่อยนำไปคูณ4ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราแบ่งรูปนะคะครูฝ้ายขอตัดแบ่งแบบนี้เป็น3ส่วนนะคะก่อนอื่นก็จะแบ่งแท่งปูน เป็น ส่วนๆก็คือส่วน A ส่วน B ส่วน C นะคะแล้วหาปริมาตรได้ว่าส่วน A คือส่วนนี้นะคะดูในรูปนะถ้าแบ่งตามแบบครูฝ้ายนะคะ ก็กว้าง15ยาว50ความสูงก็คือ15นะคะก็จะเป็น15คูณ50คูณ15ก็จับ15คูณ15ก่อน15คูณ15ได้225แล้วก็เอา225คูณ50นะคะ225คูณ50 0ลงมา5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10บวกตัวทด2เป็น12ใส่2ทด1 5 2 10บวกตัวทด1เป็น11แสดงว่าส่วน A ได้ 11,250 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะถัดมาค่ะส่วน B เนี่ยด้านข้างนี้เท่ากันกับส่วน A ใช่ไหมคะเท่ากันเลยกว้าง15ยาวตรงนี้ค่ะแค่ ทั้งหมดตรงนี้นะคะทั้งหมดคือ65ไปมาแค่ส่วนนี้คือ50ฉะนั้นจะเหลือส่วนสุดท้ายอยู่15เนาะ ก็เนื่องจากปริมาตรส่วน A กับส่วน B เท่ากันเพราะฉะนั้นส่วน B ก็ เท่ากันกับส่วน A นะคะ 11,250 ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วน C ค่ะส่วน C ปริมาตรส่วน C เรามาดูแท่งยาวๆตรงนี้ค่ะด้านหลังนะคะ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่และสูงเท่าไหร่คะความกว้างนะคะ15ความยาว65นะคะแล้วก็ความสูง15ก็จะเป็น15คูณ65คูณ15เมื่อกี้15คูณ15ได้225แล้วเนาะแล้วก็จับคูณกับ65นะคะ5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10บวกตัวทด2เป็น12ใส่2ทด1 5 2 10บวกตัวทด1เป็น11 เติม0ก่อนเอา6ไปคูณ5ได้30ใส่0ทด3 6 2 12บวกตัวทด3เป็น15ใส่5ทด1 6 2 12บวกตัวทด1เป็น13บวกลงมานะคะ ได้1 4 6 2 5 14,625 การหาปริมาตรรวมก็จะต้องนำส่วน A บวกส่วน B บวกส่วน C นะคะ11250บวก11250แล้วก็บวกกับ14625บวกกันเลยนะคะ0บวก0บวก5ได้5 5บวก5เป็น10บวกกับ2เป็น12ใส่2ทด1เป็น3 3บวก2ได้5 5บวก6เป็น11ใส่1ทด1เป็น2เป็น3 3บวก4ได้7แล้วก็1บวก1บวก1ได้3นะคะได้37,125นะคะ1แท่งเนี่ยแท่งปูน1แท่งคือ 37,125 ลูกบาศก์เซนติเมตรถ้าต้องการซ้อนกัน4แท่งนะคะแล้ว4ชั้นนี้มีปริมาตรรวมเป็นเท่าไหร่ก็เอา4ไปคูณนะคะคูณกับปริมาตรของ1ชั้นน่ะ4คูณ 37,125 ได้เป็น4คูณ5ได้20ใส่0ทด2 4 2เป็น8บวกตัวทด2เป็น10ใส่0ทด1 4 1 4บวกตัวทด1เป็น5 4 7 28ทด2นะคะ4 3 12บวกตัวทด2เป็น14จะได้เป็น ที่ปลูกไม้ประดับนี้จะมีปริมาตร 148,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ตอบไปเลย 148,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อที่2ในหน้า99เรามาต่อกันในข้อที่3และข้อที่4เลยนะคะ ข้อที่3พูดถึง ปูนผสมนะคะ ข้อที่3บอกว่าลุงใช้ปูนผสมเสร็จทำแผ่นปูทางเดินที่มีลักษณะและขนาดดังรูป จำนวน500แผ่นอันนี้คือ1แผ่นก่อนนะคะเราก็คิดเหมือนในข้อที่ผ่านมาเลยเนาะว่า ปริมาตร1แผ่นเนี่ยเท่าไหร่แล้วถ้า500ก็ค่อยเอา500เข้าไปคูณทีหลังนะคะก็หาปริมาตรของ1แผ่นก่อนแต่บังเอิญรูปนี้มันจะค่อนข้างซิกแซกแต่ถ้าใครสังเกตดีๆนะคะ เราจะสามารถเอาส่วนที่มันเลยออกมาตรงนี้นะคะยกไปเติม ย้ายนะคะมาเติมส่วนที่มันเลยออกมาตรงนี้ย้ายมาเติม มันก็จะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากพอดีเป๊ะเลยนะคะเป็นการขยับเนาะ พลิกแพลงนะคะขั้นตอนที่1ค่ะนำส่วนที่เลยออกมานะคะเหมือนที่ครูฝ้ายอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนำส่วนที่เลยออกมา ไปเติมในส่วนที่ขาดไปจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนที่เลยออกมาฝั่งซ้ายเอาไปเติมในฝั่งขวาที่ว่างไว้ ส่วนที่เลยออกมาฝั่งขวาเอาไปเติมฝั่งซ้ายที่มันโหว่ๆไปนะคะ ก็จะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากพอดีเป๊ะที่มีความกว้าง30เซนติเมตร ความยาว30เซนติเมตรแล้วก็ความสูง5เซนติเมตรนะคะ หาปริมาตรได้เลยค่ะหาปริมาตรของแผ่นปูน1แผ่นนะคะหรือว่าเรียกว่า ทางเดินเนี่ยที่เป็นแผ่นนี้นะคะ1แผ่นก็เอากว้างคูณยาวคูณสูงนะคะกว้าง30ยาว30สูง5คูณกันไป30คูณ30ได้900 900คูณกับ5 9 5 45ใส่0 2ตัวได้ 4,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะอันนี้คือ1แผ่น ขั้นตอนที่2คือการหา500แผ่นนะคะ หาปริมาตรของแผ่นปูน500แผ่นก็คือการนำ500คูณเข้าไปในปริมาตร1แผ่นนะคะ500คูณ 4,500 ก็มี0 4ตัวเติมไว้ก่อนเลยอันนี้ง่ายนะคะ5คูณ5ได้25ใส่5ทด2 5 4 20บวกตัวทด2เป็น22ก็จะได้คำตอบของเรานะคะว่าแผ่นปูน500แผ่นเนี่ยจะต้องใช้ปูนผสมเสร็จอยู่ 2,250,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะสรุปคำตอบได้เลยค่ะดังนั้นลุงจะต้องใช้ปูนผสมเสร็จ 2,250,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะแบบนี้เลย มาต่อกันในข้อสุดท้ายของบทนี้นะคะข้อที่4ค่ะข้อที่4โจทย์บอกว่า ตู้กระจกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน800ตารางเซนติเมตรและมีระดับน้ำสูง22เซนติเมตรถ้าวางแท่งปูนที่มีลักษณะและขนาดดังรูปลงในตู้กระจก จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นกี่เซนติเมตรนะคะอันนี้คือตู้ปลาเนาะก็มีน้ำอยู่แล้วนะคะแล้วก็วางเนี่ย แท่งปูนลงไปซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องหาปริมาตร ของแท่งปูนก่อน แล้วก็แบ่งส่วนคิดนะคะปริมาตร A กับปริมาตรส่วน B แล้วค่อยนำมารวมกันนะคะ ขั้นตอนที่1เขียนเลยเนาะขั้นตอนที่1ค่ะหาปริมาตรของแท่งปูนโดยแบ่งเป็น2ส่วนปริมาตรแท่งปูนส่วน A คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะความกว้างคือตรงนี้ ความยาวแล้วก็ความสูงนะคะ กว้าง 10 ยาว 10 ความสูง 8 นะคะ คูณไปเลย 10 คูณ 10 เป็น 100 100 คูณ 8 ก็ได้ 800 นะคะ 800 จากนั้นค่ะ ปริมาตรแท่งปูนส่วน B ส่วน B ก็คือส่วนเล็กนี้ 10 นะคะ กว้าง 10 ยาว 10 สูง 4 นะคะ ก็ได้ 400 เพราะฉะนั้นปริมาตรแท่งปูนรวมๆเลยก็คือเอา 800 บวกกับ 400 ค่ะ จะได้เป็น 1,200 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ยังไม่จบนะคะ นี่คือปริมาตร ถามว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นกี่เซนติเมตร ก็เนื่องจากนะคะทำขั้นตอนที่ 2 เลยนะ เนื่องจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ อันนี้คือคำอธิบายจากครูฝ้ายนะคะ เนื่องจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น มีปริมาตรของน้ำเท่ากับปริมาตรแท่งปูนเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาแท่งปูนใส่ลงไปในน้ำก็คือน้ำที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเนี่ยก็คือปริมาตรแท่งปูนนั่นแหละนะคะ ที่ใส่ลงไปในตู้นะคะ ที่วางในตู้ ซึ่งสามารถหาระดับน้ำที่สูงขึ้นจากสูตรปริมาตรค่ะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง เนื่องจากโจทย์ให้พื้นที่ฐานมาเราก็ใช้สูตรนี้นะคะ เอาตัวเลขมาแทนเลยนะคะว่าปริมาตรที่เราหาได้จากขั้นตอนที่ 1 คือ 1,200 เนาะ 1,200 เท่ากับพื้นที่ฐานคือ 800 แล้วก็ความสูงเท่าไหร่ที่เราจะต้องหาเนี่ยนะคะ เราต้องการความสูงเฉยๆ เราจะต้องเอา 800 เนี่ยไปหาร ซึ่งตัวตั้งก็ต้องเป็น 1,200 ตามเดิมนะคะ ตัดศูนย์คู่ที่ 1 หายไป ตัดศูนย์คู่ที่ 2 จะเหลือแค่ 12 หารด้วย 8 ค่ะ 12 หารด้วย 8 ได้เท่าไหร่ ช่วยกันคิดนะคะ ถ้าคิดในใจไม่ได้ก็ต้องตั้งหาร 12 เป็นตัวตั้งหารด้วย 8 8 1 8 ลบเหลือเศษ 4 8 คูณอะไรได้ 4 ไม่มีจะต้องใส่จุดเติม 0 ให้เป็น 40 8 5 40 เนาะ ลบเหลือเศษ 0 เพราะฉะนั้นตอบ 1.5 นะคะ ความสูงก็คือ เท่าไหร่เอ่ย 1.5 เซนติเมตรค่ะ ตอบไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง ขออนุญาตขยับลงมาจะได้เห็นตรงสรุปคำตอบนะคะ สรุปคำตอบว่าดังนั้นระดับน้ำสูงขึ้น 1.5 เซนติเมตรค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 9.6 ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้าย เดี๋ยวในคลิปถัดไปเด็กๆชั้นป.6 รอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัดบทที่ 10 นะคะ สวัสดีค่ะ